ก่อนหน้านี้นะครับคุณติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ครับอดีตภรรยาพี่หนุ่มศรรามได้ออกมาชี้แจงประเด็นเรื่องหนี้สินของตัวเองพร้อมกับบอกว่าจะสู้เพื่อลูกต่อไปครับล่าสุดเธอก็ได้มีการโพสต์คลิปหนึ่งนะครับเลือกซื้อรองเท้าแล้วก็หนังสือนิทานให้กับน้องวีจิพร้อมกับข้อความร่ายยาวเลยนะครับใจความเนี่ยประมาณว่าเงินที่ได้มาก่อนที่จะเอามาซื้อของให้ลูกได้แบ่งใช้เจ้าหนี้บางคนไปแล้วหลังจากนี้ก็จะลดค่าอาหารลงเพื่อนำเงินมาซื้อของให้ลูกเชื่อว่าพัฒนาการช่วงหนึ่งขวบห้าเดือนลูกต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดครับ
นอกจากนี้นะคะเจ้าตัวก็ได้โพสต์คลิปออกกำลังกายค่ะพร้อมกับแคปชั่นขอบคุณผู้ใหญ่ในวงการที่ทำให้ตนมีวันนี้นะคะและวอนชาวเน็ตอย่าด่าเรื่องเล่นโซเชียลค่ะเพราะว่าเป็นทางออกทางเดียวที่จะไม่ทำให้ตนนั้นเงียบเหงาหรือว่าเหมือนอยู่ตัวคนเดียวแต่ก็ไม่วายนะคะโดนจับผิดค่ะหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้โพสต์ภาพข้าวผัดพร้อมกับข้อความว่าอิ่มละมื้อแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
จากนั้นนะครับมีชาวเน็ตรายหนึ่งเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพเลยว่าจำได้นะครับว่าภาพนี้เป็นภาพเก่าเพราะว่าสาวติ๊กเนี่ยเคยโพสต์ตอนคบกับหนุ่มศรรามในช่วงแรกๆครับ
อืม
แถมยังบอกละเอียดเลยไปนะฮะว่าภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่คุณหนุ่มศรรามทำกับข้าวให้สาวติ๊กทานที่คอนโดแถมเป็นมื้อแรกอีกด้วยอีกทั้งชาวเน็ตรายดังกล่าวนะครับยังทิ้งท้ายว่าเพื่ออะไรไม่รู้อยู่นิ่งๆและทำงานเงียบไปจะดีกว่าซึ่งทางทีมข่าวของเรานะครับก็ลองเช็คย้อนดูภาพเก่าปรากฏว่าภาพข้าวผัดเนี่ยสาวติ๊กเคยโพสต์ไว้จริงๆเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับพร้อมกับแคปชั่นกฎสองข้อของคนมีความสุขครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ